สวัสดีครับมาถึงหน้าวัดบางแขมนะครับมาชมกันหน่อยหนึ่งนะครับ อ่าโอเควันนี้พามาที่วัดบางแขมครับ นี่เข้าไปข้างในครับหลวงพ่อยิ้วหลวงพ่อเที่ยงนะครับมีโรงเรียนวัดอยู่ฟากนี้นะครับ นี่นะครับนี่อุโบสถนะครับ นี่อุโบสถนะครับเดี๋ยวจะไปกราบนะครับ สวัสดีครับด้านนอกนะครับทิวทัศน์ของ บริเวณหน้าวัดบางแขมนะครับ อ่าเดี๋ยวนี้มีหมู่บ้านจัดสรรมานะครับแต่ก่อนเป็นแถวนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งนะครับแต่ตอนนี้เป็น เป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับหมู่บ้านจัดสรรมาเยอะเลยนะครับทำให้หน้าวัดบางแขมได้เจริญมากๆนะครับ ก็เป็นวัดของพระสุปฏิปันโนที่น่าเคารพนับถือนะครับหลวงพ่อเที่ยงหลวงพ่อยิ้ววัดบางแขมนะครับ นะครับก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ นะครับมุมภูมิทัศน์ไม่ไกลนะครับสวยแล้วก็มีคนจากต่างจังหวัดกรุงเทพอะไรเงี้ยทยอยกันมาอยู่เยอะที่นี่มีหมู่บ้านจัดสรรเกิดขึ้นเยอะมากๆนะครับถนนสายนี้ก็มีความเจริญนะครับ มีความเจริญนะครับก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆว่านี่แหละวัดดีวัดหนึ่งของจังหวัดนครปฐมนะครับ ซึ่ง เป็นวัดของหลวงพ่อยิ้วหลวงพ่อเที่ยงนะครับ วัดบางแขมครับผมสวัสดีครับ ครับสวยงามตานะครับอุบาสอุโบสถนะครับวัดบางแขมนะครับเป็นอุโบสถหลักนะครับอุโบสถนี้นะครับ นะครับนี่เป็นศาลาการประเรียนและทางโน้นก็มีหลายนะครับสวยงามทั้งนั้นเลยครับนะครับเราชาวพุทธ ชื่นชอบนะครับเคารพศรัทธาหลวงพ่อยิ้วหลวงพ่อเที่ยงวัดบางแขมนะครับ อากาศดีจังเลยครับมาถึงแล้วนะครับวัดหลวงพ่อยิ้วพระอุโบสถนะครับหลวงพ่อยิ้ววัดบางแขม ร่มรื่นนะครับ นี่หอระฆังนะครับกำลังบูรณะ ครับ กราบเหรียญรุ่นแรก หลวงพ่อโตนะครับเดี๋ยวไหว้กราบหลวงพ่อโตก่อนนะครับแล้วกราบ พระหลวงพ่อวัดบางแขมก่อนนะครับ ครับลูกก็มากราบขอพรหลวงพ่อโตนะครับแล้วก็หลวงพ่อยิ้ววัดบางแขมหลวงพ่อเที่ยงวัดบางแขมนะครับหลวงพ่อโตนะครับ เป็นพระ เก่านะครับ ตัวบางแขมแล้วก็มากราบ เป็นพระกริ่งจำลองนะฮะ สร้างทีหลังไม่ได้สร้างทันในยุคของหลวงพ่อพระยิ้วนะครับ นะครับ สวยงามนะครับอีกมุมหนึ่งอันนี้ ของกุฏิหลวงพ่อเที่ยงนะครับแล้วก็พระอุโบสถด้านโน้นพระอุโบสถอันนี้ก็สวยครับมีพระอุโบสถใหญ่เนี่ยอยู่สองพระอุโบสถนะครับ แล้วก็กุฏิพระอยู่ตรงโน้นหนึ่งกุฏินะครับ สวยงามมากนะครับพระสายเหนียวพระกิ่งบางแขมนะครับพระชัยวัดบางแขม นะครับของคนบางแขมนะครับผมมาอยู่บางแขมเนี่ยปีสามสอง ปีนี้ปีหกหกแล้วนะครับสามสิบสี่ปีนะครับมาเป็นคนบางแขม นะครับก็ถ่ายให้ดูนะครับ เป็นพระดี พระนาเคารพพระปฏิสุปฏิปันโนนะครับสายเหนียวนครปฐมกลิ่งเดียวในจังหวัดนครปฐมนะครับ หลวงพ่อยิ้ววัดบางแขมนะครับ มณฑปนะครับมณฑปของหลวงพ่อยิ้วพ่อเที่ยงนะครับเมื่อกี้เข้าไปแล้ว วันนี้ขอนำเสนอแค่นี้นะครับสวัสดีครับมุมหนึ่งนะครับอันนี้มุมทางด้านหน้านะครับ ของกุฏิหลวงพ่อยิ้วหลวงพ่อเที่ยงนะครับ สวยงามครับ อลังการมากๆนะครับแล้วก็ติดตรงนี้ฮะ จะติดตรง บางแขมสเตเดียมด้วยโอ้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เลย ครับทางนี้เป็นโบสถ์นะครับของวัดบางแขมนะครับก็ ใหญ่นะครับแล้วก็จะมี มีทอดอะไรกฐินพระป่าไปแล้วนะครับ เราเพิ่งเข้ามาชมเหมือนกันบ้านอยู่ไม่ไกล แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้มานะครับ อันนี้เป็นพระอุโบสถนะครับหลังใหญ่นะครับ ก็มีศาสนสถานที่กว้างขวางนะครับ กว้างขวางมากนะมีศาลามีสถูปเจดีย์ ต่างๆนะครับ นี่น่าจะเป็นศาลาหลังเก่าหลวงพ่อพระใหญ่หลวงพ่อใหญ่ นะครับ นี่เป็น ใหญ่นะครับ อันนี้เดี๋ยวไปกราบ รูปเหมือนจำลองหลวงพ่อเที่ยงหลวงพ่อยิ้ววัดบางแขมนะครับ อันนี้ไม่ได้แขวนมาด้วยเนี่ย ทำเป็นพวงใหญ่เลย โอเควัดวารามก็ร่มรื่นนะครับ บรรยากาศของวัดก็ควรจะเป็นอย่างเงี้ย มีญาติโยมเขาชาวบ้านเขามาถวายแล้วนะครับเราก็จะเข้าไปตรงเนี้ย กราบพอดีเขาล็อกนะครับหน้านะฮะก็ไม่มีคนเฝ้าก็ไม่ได้เข้าไปไม่เป็นไรครับกราบหลวงปู่อยู่นี่ก็ก็ดีแล้วครับ นะครับ หลวงพ่อยิ้วนะครับ พ่อเที่ยงวัดบางแขมนะครับมณฑปนะครับ อ่า มี นี่นะครับ ครับหลวงปู่ก็อยู่ข้างในนะครับ เป็นรูปเหมือนนะครับ โอเคครับ มาตามจิตตามดงละมาขอพรหลวงปู่นะครับ ใกล้วันคล้ายวันเกิดนะครับ ก็ได้หนึ่งวัดละเดี๋ยว เย็นๆจะค่อยแวะไปวัด หลวงพ่อเต้าวัดเกาะวังไทรต่อนะครับพระดีนครปฐมเยอะมากเลยนะครับ มีให้กราบให้ทำบุญทำทานกัน หลายวัดอันนี้มณฑปหลวงพ่อยิ้วนะครับ อันนี้หลวงพ่อโตนะครับ ไหว้หลวงพ่อโตเป็นพระศักดิ์สิทธิ์นะครับของวัดบางแคม นะครับ เป็นสิริมงคลนะครับกับครอบครัวในวาระวิถีปีใหม่นะครับ โอเค งั้นผมขอนำเสนอ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ พ่อน้องหลี่หมิงนะครับน้องหลี่หมิงไปโรงเรียนนะครับวันนี้พ่อน้องน้องหลี่หมิงเลยมาคนเดียวคุณแม่ก็ไปทำงาน นะครับมาวัดบางแขมนะครับ หลวงพ่อยิ้วพ่อเที่ยงวัดบางแขมพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพระสุปฏิปันโนที่น่านับถือเคารพนับถือนะครับ ครับสวัสดีครับมาถึงวัดหลวงพ่อเต้านะครับวัดอ่าวัดเกาะวังไทรนะครับ สวยมากๆเลยครับวัดกำลังมีการสร้างสร้างนะครับมณฑปทางโน้นนะครับ สวยมากๆเดี๋ยวพาไปชมนะครับอันนี้เป็นอุโบสถเก่านะครับ นะครับ รอบบริเวณก็ร่มรื่นนะครับกว้างขวางนะครับมีงานประจำปีบ่อยหน่อยนึงนะครับนี่นะครับ พระครูเกษมนวกิจนะครับ ศาลานวคุณนะครับ โอเคนี่หลวงพ่อแดงนะครับ กุฏิหลวงพ่อแดงนะครับ ถอดรองเท้านะครับ ศาลาหลวงพ่อเต้านะครับทุกครับ นะครับกราบนะครับ ขอพรหลวงพ่อแดง นะครับ หลวงพ่อเต้าวัดเกาะวังไทรนะครับศาลานะครับ พระครูกุฏินวะ นี่นะครับทางนี้นะครับ ศาลาเกษมธรรมคุณนะครับ สมเด็จพระจันโตด้วยนะครับ เจ้าวาดวัตถุมงคลด้านในนะครับ คุณสิริสถานกราบหลวงพ่อเต้านะครับ ถอดรองเท้าถอดแล้วนะครับขออนุญาต เข้าไปนะครับโอ้ จะมีใครด้วย ขออนุญาตนะครับ
โพสตเศรษฐี แต่ด้วยผลของ
ไม่เป็นไรครับหลวงพี่ครับไม่เป็นไรผมมากราบ
พระ ชื่อว่า
นิดเดียวครับเอาไว้ที่รบกวน
ต่อมาในวันที่โพสตเศรษฐี
อนุญาต
นางสามาวดี
ครับ
เมื่อได้เห็นแสงจันทร์
โอ้
นางได้ยังจิตให้เกิด
ขออนุญาตถ่ายนะครับสวยมากเลย
จึงได้ซื้อดอกไม้
เป็นปีปีมาเสงปีอะไรขออนุญาตถ่ายครับ สวยมากเลย เป็นปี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 
ไปยังสำนักของนางสามาวดี
โอ้ลุ่มลื่นสวยมากเลย
ลำดับนั้น
ไม่พลุกพล่าน
พระนางสามาวดี
ขออนุญาตครับ
ว่า แม่บุตรา ในวันอื่นๆดอกไม้มาเพื่อ
เป็นทองมั่นคงรุ่งเรือง
นี้
ใหญ่โตนะครับ
พระราชาของเราทั้งหลาย ประสงค์เลื่อมใสเรื่องผู้
ห้องห้องทางนี้
เพื่อที่ เพื่อที่จะให้